วิธีที่จะทำให้เราเข้าตลาดแล้วทน TP ได้เก่งๆนะคะ บางคนบอกโอ้โห เข้าไปเนี่ยแทนที่จะรออีกนิดนึงได้กำไรอีกเยอะเลยนะคะ ก็จริงๆเนี่ยมันเกิดจาก 2 สาเหตุนะคะ แล้วเราก็จะไปแก้ปัญหา 2 สาเหตุนี้นะคะ จะทำให้เราทน TP ได้เก่งมากขึ้น อย่างนักเรียนของอิงเนี่ยเข้ามาเทรดนะคะ ไม่เคยเติมเงินในพอร์ตอีกต่อไปเลย คือเติมครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เคยเติมเงินเพิ่มอีกเลย เอากำไรมาเทรดตลอดตลอด แล้วก็ทน TP ทีหนึ่งเนี่ย 500 จุดขั้นต่ำนะคะ 1,000 จุด 2,000 จุด ล่าสุดทนมาหมื่นกว่าจุดนะคะทุกคนนะคะ คือเข้าไปตอนตลาดที่เป็นเทรนด์พอดี มันเกิดจากประสบการณ์นะคะ ที่เวลาเราเข้าไปเจอระบบเทรดนะคะ บางทีเนี่ยเกิดจากการที่เราเข้าไปเจอระบบเทรดที่ทำกำไรได้ไม่เยอะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ก็มันจะทำให้เราเนี่ยกลัวการที่จะทน TP เข้าปุ๊บขอให้ฟ้าเถอะจะปิดก่อนอ่ะอันนี้อันดับแรกก็คือระบบเทรด อันนี้สำคัญนะคะ ระบบเทรดที่เราใช้เนี่ยทำกำไรได้มากแค่ไหนก่อน อันดับแรก เราก็มี win rate สูงไหม ไม่ใช่ว่าเป็นระบบเทรดที่ win rate ต่ำนะคะ อย่างเช่นแบบ 50 50 เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีโอกาสขาดทุน 50 มีโอกาสได้กำไร 50 แบบนี้ไปเล่นพนันก็ยังจะเร็วกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเลือกระบบเทรดดีๆก่อนนะคะ ให้ดูซิว่าระบบนั้นน่ะมี win rate สูงไหมแล้วทำกำไรได้เยอะไหมอ่ะทีนี้อันที่2นะคะ วิธีแก้ที่ทำให้เราทนฟ้าได้ดีที่สุด เพราะอิงเองก็ฝึกจากการที่แบบทนแค่100จุด200จุดปิดละอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือ500จุด1,000จุดนะคะถึงจะปิดบางที1,000จุดยังไม่อยากปิดเลยนะคะ ก็คือจุดเข้าเทรด อันนี้สำคัญมาก คือบางทีเนี่ยถ้าเราเปิดกราฟออกมาแล้วมันเลยจุดสวยๆแล้วที่จะเข้าเทรดแล้วเราเข้าเทรดได้กลางทางเงี้ยค่ะ หรือบางทีมันเลยจุดสวยๆมาสักแบบ300จุดแล้ว500จุดแล้ว แล้วเราก็เพิ่งมาได้เข้าอย่างเงี้ย แบบนี้เราจะทน TP ได้ไม่ไกล เพราะว่าน้องก็วิ่งขึ้นมาเยอะแล้ว ถ้าเป็นเทรดต่อวันเนี่ย500จุด1,000จุด2,000จุดเนี่ยคือสูงสุดแล้วต่อวันนะคะ ในการแบบเทรดครั้งหนึ่ง ดังนั้นอยู่ที่จุดเข้าเทรดเราอะค่ะ ว่าตอนที่เราเข้าเทรดเนี่ยเราได้ราคาไหน ถ้าเราได้ราคาที่ดีๆ ราคาปลายไส้เลยนะ ลองหาเทคนิคนะคะ ที่จะทำให้เราได้ราคาปลายไส้ ถ้าเราได้ราคานั้นแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะ ทนฟ้าได้นานแสนนานนะคะ แบ่งปิดกำไรไปแล้ว น้องยังไม่กลับลงมาที่ทุนเราเลยนะคะ ก็ทนปล่อยไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้จุดสวยๆเนี่ยบางทีโอ้โห รอแบบพันจุดก็ไม่อยากจะปิดนะคะ ก็อยู่ที่จุดเข้าเทรด ถ้าได้จุดกลางทางเนี่ยยังไงก็จำเป็นที่จะต้องปิดกำไรก่อน โอเคนะคะอ่ะแก้ 2 อย่างเนาะ1ดูที่ระบบเทรดก่อนนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ไม่เป็นไร เราหาระบบเทรดที่ดีๆนะคะ แล้วก็เข้าไปศึกษาแล้วเข้าไปเทรดนะคะ 2 เวลาเข้าเทรดเนี่ยดูจุดแม่นๆสวยๆนะคะ เราจะทน TP ได้นานขึ้นค่ะ